อะไรวะพ่อ หนึ่งสอง ไหนทำไงไหนทำไงลูก อ่ะใส่หัวน้องเพียว ไหนสวัสดีครับทำยังไงลูก ไหนน้องเพียวสวัสดีครับก่อน ไหนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ไหนสวัสดีครับทำไงลูก สวัสดีครับก่อนไหนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนคนเก่งไหนคนเก่ง สวัสดีครับก่อนไหนทำยังไงลูก ไหนสวัสดีครับที่ โอ้ โอ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วดึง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  ดึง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 ไหน ไหนไหนไหนยืนไหนยืนไหนยืนหรอก ไหนยืนไหนคนเก่ง เอ๊ะหนึ่ง สองจับ มันจะนอนนี่ป่ะ ว้าย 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 ไหน ไหนยืนดีๆไหนยืนดีๆ เนี่ย